So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยสามสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยสามสิบ วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงาน Pet Planet with Superstar ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้น้องทั้งคู่มีงาน Pet Planet with Superstar นะคะ คืองานนี้มีดารามาหลายท่านเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วงานนี้ก็เป็นงานปิดและไม่มีไลฟ์ให้ดูกันนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ก็จะมีแค่แฟนคลับผู้โชคดีเท่านั้นค่ะ ค่ะก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับทุกๆรูปทุกๆคลิปที่แฟนคลับทุกๆคนได้นำมาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นและได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้พี่ชมจะมาขยี้โมเมนต์ให้ทุกคนได้ฟังกันแบบไม่เรียงเหตุการณ์แล้วกันนะคะ ค่ะในงานวันนี้มีพี่ๆวงสครับมาเล่นด้วยนะคะทุกคน แล้วงานวันนี้น้องทั้งคู่จะต้องมีโชว์ร้องเพลงคู่กับพวกพี่ๆเขาด้วย ก่อนงานจะเริ่มน้องๆก็เลยมีการซ้อมคิวกับพี่เขาก่อน โอ้ยคนพี่ก็ซ้อมอยู่บนเวทีส่วนคนน้องก็ชูแขนเชียร์อยู่ด้านล่าง พอเห็นน้องทั้งคู่อยู่กับพี่ๆวงสครับแบบนี้ทำให้นึกถึงวัดไทยและขั้นกูเลยนะคะทุกคน เอาจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อีกว่าไหมคะทุกคนค่ะ ช่วงก่อนจะเริ่มงานน้องวินก็ได้เอาไอศครีมเวลาโต้ของตัวเองมา Happy Birthday แม่ก๊อตจิด้วยค่ะทุกคน แล้วตอนที่น้องกำลังร้องเพลง Happy Birthday พี่ก๊อตจิอยู่นั้น พี่เจนนี่กับพี่บอยที่อยู่ข้างหลังก็คือเต้นกันแบบ Energy ล้นมาก คือคนข้างหน้าก็กำลังร้องเพลง Happy Birthday ด้วยหน้าตาที่น่ารักสุดๆ ส่วนคนข้างหลังก็คือแย่งซีนคนข้างหน้าอย่างเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียว โอ้ยพออยู่กันครบทีมก็คือความฮาบังเกิดจริงๆค่ะค่ายเนี้ย เออเดี๋ยวนะคะนั่นน้องวินเอาสติกเกอร์รูปการ์ตูนคู่กับเจ้าคนพี่ที่แฟนคลับเคยติดที่ food support มาติดที่ฝากระปุกไอติมแบรนด์ของตัวเองเหรอคะทุกคน ตายตายตายแบรนด์เดี่ยวแต่ติดสติกเกอร์คู่อยู่ไม่ได้แล้วค่ะคุณขานี่มันธุรกิจครอบครัวชัดๆ ตายตายตายทั้งชื่อรสทั้งรสชาติของไอติมก็คิดมาเพื่ออีกคน คราวนี้เอาสติกเกอร์คู่มาติดที่ฝากระปุกไปอีก มันยังจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนอีกหรือคะสำหรับคู่นี้ถึงเขาจะไม่ใช่แฟนกันแต่ถ้าทำให้กันขนาดนี้พี่ชมว่ามันลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าแฟนแล้วนะคะ ค่ะ และตอนที่น้องเอาไอศครีมไปให้พี่เจนนี่น้องก็ถามพี่เจนนี่ว่าพี่เจนนี่ชอบทานรสแบบไหนครับ พี่เจนนี่บอกเฮ้ยรสอีแต๊กค่ะ แล้วน้องก็ react สะดุ้งแบบน่ารักมาก โอ้ยฉันเลยอยากขอ how to การสะดุ้งยังไงให้น่ารักจากน้องจริงๆค่ะทุกคน คนอะไรขนาดสะดุ้งยังน่ารักได้อีกค่ะ เนื่องจากวันนี้มันเป็นงานซุปตากับสัตว์เลี้ยงของเขา น้องๆก็จะได้ออกงานร่วมกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองกันด้วยค่ะทุกคน วันนี้ป๊าป๊าวินก็จะมาร่วมงานกับน้องเบลลี่และน้องคาเทีย ส่วนน้องไบรท์นั้นไม่ได้มากับน้องอาเมะหรอกนะคะ เนื่องจากน้องอาเมะอาหารเป็นพิษก็เลยมาร่วมงานไม่ได้ น้องไบรท์ก็เลยมาร่วมงานนี้กับน้องบาร์บีกอนพระเอก เอ็ม วี ยอมทั้งใจของน้องนั่นเองค่ะ ค่ะ งานวันนี้น้องๆก็มีเดินแบบกับสัตว์เลี้ยงกันด้วยนะคะ ตอนเดินแบบคนพี่ก็อุ้มน้องบาร์บีกอนเดินแบบชิวๆน่ารักเชียว ส่วนเจ้าสองแสบลูกชายกับลูกสาวของป๊าป๊าวินก็คือป่วนมาก นี่แหละนะคะที่เขาบอกว่าทำงานร่วมกับสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนี่มันเป็นอะไรที่ยากสุดๆ วุ่นพอๆกับการจับปูใส่กระด้งเลยล่ะคะคุณขา ค่ะ แล้ววันนี้น้องวินก็ได้นำเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ แล้วตอนที่น้องเดินร้องมาใกล้ๆแฟนคลับ น้องมีแกล้งแฟนคลับโดยการยื่นไมค์ให้ช่วยร้องด้วยนะคะทุกคน แล้วช็อตนี้คือน้องน่ารักทะลุจอเลยล่ะคะคุณขา เพราะใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้จนเห็นความน่ารักของฟันกระต่ายของน้องได้อย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว โอ้ยเจ้าเด็กคนนี้แกล้งแฟนคลับเก่ง เรื่องขี้แกล้งเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์กับพี่เบลล่าก็ได้มาร้องเพลงยอมทั้งใจร่วมกันด้วยนะคะ สองพี่น้องคู่นี้ก็หล่อสวยสมกับเป็นพรีเซนเตอร์ของเน็กโกะจริงๆค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีช่วงสัมภาษณ์น้องๆกันด้วยนะคะทุกคน พี่ชมก็เลยเก็บบางช่วงบางตอนมาฝากทุกคนกันค่ะ
จับเขาหงาย ผมจับเขาหงายแล้วผมก็จะกดที่คางเขา
อืม
แล้วบอกว่านิ่ง แล้วผมก็จะปล่อยคือจนกว่าเขาจะแบบสงบสติด้วยกัน
อยู่นิ่ง
ห้าวิสิบวิอะไรเงี้ยจนเขาแบบเหมือนเขาคามลงผมก็ค่อยปล่อย
ๆอ๋อ
เป็นแบบ บอกให้นิ่งแบบสะกด
อ่า
แบบเหมือนกดจุดไว้
เหมือนเขาก็รู้ฟังเนาะ
เออทุกครั้งที่ทำคือจะนิ่งตลอดเหรอ
ใช่ใช่ ใช่เราทำทำกับเขาตั้งแต่เด็กคือเราแบบเวลาเขาเริ่มดุคือเราจะไม่ตีไม่อะไรเราใช้วิธีแบบนิ่ง
อืม
อ่า
แล้วแบบเราทำได้คนเดียว
อืม
ใช่
ก็คือว่าตอนเนี้ยน้องคางอะบุ๋มไปถึงกะโหลกแล้วอะดื้อมากต้องกดกดกดตลอด
กดเบาๆกดเบาๆ
โดนกดบ่อย
กดเบา
กดเบาๆแมวแมวชอบดูทีวีเหมือนกันไหมครับชอบแต่ว่าของผมจะเป็นแบบชอบฟังเพลงคือจริงๆเวลาออกจากบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านวิธีทำให้เขาแบบถ้าไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกเหงาก็คือเปิดวิทยุ
ๆอืม
ๆอืม
ให้เขาฟังเพลงคือแมวผมติดเพลงมากชอบฟังเพลงมากครับ
ไปไปเรื่อยๆเลยเหรอแนว
ใช่ใช่เขาชอบฟังเพลงแบบชอบฟังเพลงเพลงอะไรก็ได้ต้องมีต้องโอ้ได้หมดเลยจริงๆแบบจริงๆก็แนวที่ผมฟังแหละเขาฟังกับผม
แนวไหนแนวไหน หรอ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำด้วยกันบ่อยๆก็จะเป็นปาลูกบอลคืออาเมะจะ enjoy กับการวิ่งข้ามลูกบอล
อ่า
มากๆมันหมาตัวหนึ่งครับ
อ่าอยากรู้ว่าตอนนี้อ๋ออาเมะหรือไบร์ทร้อง Lost and Found ใครจำเนื้อเพลงได้มาก <laughs> ตัวตัวไหนจำเนื้อเพลงได้มากกว่ากัน
อาเมะเพราะฟังวนๆไป
อาเมะ ตลอด
ฟังวนๆอย่างเดียว
อ๋อ
เออเขาอยากจะไปหาไง
เขาจะมีแบบมีแมวตัวหนึ่งแบบเป็นเป็นแมวที่แบบคนในหมู่บ้านคือเหมือนไม่ใช่แมวบ้านไหนแต่เป็นแมวที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
แล้วชอบมาแบบเหมือนมาเกาะกระจกกันแล้วเขาก็แบบมองหน้ากันอย่างเงี้ยแล้วเราเหมือนเป็นพ่อดุอะ
นี่ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าออกไปนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ห่วงห่วง
อืม ไว้หนวดไว้หนวดหน่อย
ห่วงห่วงหนวดอย่างงี้ไหมหนวดอย่างงี้ไหม
ห่วง คือสามสามเส้น
สามเส้น
เป็นแมวอ่า
เป็นแมว
ของพี่เบลนี่เป็นเสียงสูงของผมเป็นเสียงต่ำ
อ๋อยังไงคะ
เบลลี่
โอ้
อ๋อใช้ตอนเดินแบบเมื่อกี้
เบลลี่ เฮ้ย วินพูดเหรอ
กูเองค่ะ
ต่ำกว่าวินอีกอะ
ได้พาน้องไปวิ่งด้วยกัน
อืมอืมกิจกรรมอื่นๆไปเล่นทรงเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
ครับผม มีพาไปตอนที่ถ่ายรายการ
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าพาไปเองยังไม่เคยพาไป
โอเคอ่ะเดี๋ยวหาโอกาสไปนะจ๊ะอืมเออมิกล่ะทางฝั่ง
แก้ปัญหาอะไรครับ
แก้ปัญหาอ๋อเกี่ยวนะฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วน้ำท่วมเนี่ย เราจะแก้ปัญหายังไงดีนะ
รถติดรถติด
เวลาน้องดื้อหรืออะไรอย่างงี้อืม
เวลาน้องดื้อเหรอครับ
หรือมีปัญหาอะไรไหมเช่นแบบว่าเขาบอกว่าขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ปัญหานั้นชินแล้ว
ปัดชินแล้วเหรอเช่นอะไรบ้างอ่ะขออยากรู้
ใช่แต่ว่า อย่างปัญหาขับถ่ายเนี่ยคือเราชินแล้วว่าเราต้องคอยสังเกตตลอดว่าน้องแอบไปขับถ่ายตรงไหนหรือเปล่าแอบไปฉี่ตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีปัญหาพวกเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
อย่างวอลเปเปอร์อย่างขาขาเก้าอี้
อืม
ขาเก้าอี้จากเป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันเว้าแบบอย่างเงี้ย จนเก้าอี้ผมจะล้มอยู่แล้ว
<laughs>
คือน้องน้องแท้จนแบบ
เราเป็นแกนแอปเปิลเลยอ่ะตอนเนี้ยเออเป็นแบบแกนแอปเปิลอ่ะอืม
เออ
อ่า
ลองเอาไปเลี้ยงสักวันไหมครับ
อย่าสักวันเลยค่ะลองมาถือน้องเดินแบบเมื่อกี้ดูไหมคะอืม
ไม่จริง อ่า ไม่แล้วก็บอกไม่จริงเบลลี่ไม่ได้แท้
อืม
วินแท้
<laughs> อย่างแล้วเราแก้ยังไงเดี๋ยวพวกนั้นน่ะ
ครับใช่ ก็
ก็ต้องปล่อยแหละเนาะแก้ไม่ได้
ก็ต้องปล่อยครับต้องปล่อย
อืมอืม
แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ครับ
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อบ้านใหม่เลย
เออสบายอยู่แล้ว
เออ
ซื้อบ้านใหม่อืม
เนาะ
เออ
จ้ะ
โอ้ยคนพี่ก็เลียนแบบท่าทางของลูกสาวได้น่ารักเชียว แถมยังเมาส์อีกว่ามีน้องแมวหนุ่มมาแอบชอบลูกสาวอีกต่างหาก ส่วนเจ้าคนน้องก็เล่าวีรกรรมของลูกๆและทำเสียงดุลูกได้น่าเอ็นดูเชียวค่ะทุกคน ค่ะและวันนี้น้องๆก็มีมอบรูปถ่ายของตัวเองกับสัตว์เลี้ยงให้กับแฟนคลับผู้โชคดีกันด้วยนะคะ โอ้โห รูปคือสวยมาก แถมยังใหญ่มากอีกด้วย ชักจะอิจฉาแฟนคลับคนที่ได้รูปพวกนี้ไปซะแล้วสิคะคุณขาค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงที่น้องๆได้ร่วมโชว์กับพี่ๆสครับกันบนเวทีค่ะทุกคน ตอนที่น้องวินร้องเพลงคู่กันกับพี่ๆวงสครับบนเวที เจ้าคนพี่ก็คือเชียร์น้องแบบสุดพลังอยู่ด้านล่าง คือยืนเชียร์อยู่ไกลๆยังไม่พอนะคะทุกคน คนพี่มีมายืนเชียร์ติดขอบเวทีไปอีกค่ะคุณขาแถมพอน้องร้องเพลงจบ พี่แกก็มีทำเนียนเป็นแฟนคลับยื่นมือขอจับมือกับน้องอีกด้วยนะคะทุกคน คือทั้งยื่นมือทั้งเรียกชื่อน้องแบบไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ตาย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 แล้วตายอีกครั้งรักขนาดนี้นี่มันแฟนบอยตัวยงของพี่วินเขาชัดๆค่ะทุกคน โอ้ยคลั่งรักขนาดนี้เนี่ยนี่ไบรท์หรือสารวัตรคะเอาดีๆ แถมตอนที่พี่เจนนี่แกล้งบอกว่าพี่วินมีคนทำเงินตก หนึ่งพัน บาท พี่แกก็รีบบอกทันทีเลยว่ายัดเป้ายัดเป้า ตายตายตาย จะมายัดปงยัดเป้าอะไรน้องตรงนี้คะลูกค้า คนออกจะเยอะแยะขนาดนี้ทำเป็นเนียนอยากจะแจกทิปน้องแบบถึงเนื้อถึงตัวเลยว่างั้น โอ้โห เนียนไม่เบาเลยนะคะ ลูกชายฉันเนี้ยปากก็พูดส่วนมือก็ควานตามน้องไปอีก นี่มัน fanboy คลั่งรัก number one ชัดๆค่ะทุกคน ค่ะพอถึงตอนที่คนพี่ขึ้นร้องเพลงร่วมกับพี่ๆวงสครับบ้าง ตอนแรกเจ้าคนน้องก็ยืนดูอยู่ไกลๆนะคะทุกคน แต่พอคนพี่ขึ้นเวทีปุ๊บ คนน้องก็คือเดินไปให้กำลังใจคนพี่ตรงหน้าเวทีร่วมกับเหล่าแฟนคลับเลยล่ะค่ะคุณค่ะ แถมน้องยังถือป้ายรูปหน้าของคนพี่เชียร์คนพี่อีกด้วยนะคะทุกคน ตายตายตาย นี่มันคือภาพของวัดไทยชัดๆ คือตอนนั้นวัดก็ร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วไทยก็มายืนเชียร์อยู่ด้านล่างแบบนี้แหละค่ะ มาคราวนี้ไบรท์ก็ร้องเพลงอยู่บนเวที น้องวินก็มายืนเชียร์คนพี่อยู่ด้านล่างเหมือนกัน เนี่ยมันมีตรงไหนที่แตกต่างกันเหรอคะระหว่างสองคู่นี้ บอกแล้วว่าสองคู่นี้เขาคล้ายกันจนจะแยกไม่ออกอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะวัดไทยก็คือไบรท์วิน ไบรท์วินก็คือวัดไทยอยู่วันยังค่ำคะคุณขา คือไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนพวกเขาก็เหมาะแล้วที่จะเกิดมาคู่กัน วันนี้มันเป็นเหมือนวันที่พวกเราได้ย้อนอดีตกลับไปสู่โลกของนิยายอีกครั้งเลยนะคะ เพราะมีทั้งวัดไทยมีทั้งสครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วพี่กันก็คือยืนดูอยู่หน้าเวทีกับน้องวินด้วยนะคะ แล้วน้องวินก็บอกให้พี่กันยื่นดอกไม้ให้กับเจ้าคนพี่ คือจังหวะนี้ถ้าคนที่ยื่นดอกไม้ให้เป็นน้องวินเองพวกเราชาวด้อมคงจะสู่ขิตกันยกด้อมเป็นแน่เลยล่ะค่ะ เพราะขนาดแค่พวกเขามาเชียร์กันและกันติดขอบเวทีแบบนี้ก็ทำให้พวกเราหวีดกันแทบปางตายอยู่แล้วเห็นด้วยไหมคะทุกคน ค่ะ แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นนะคะที่มีความสุข น้องๆเองก็มีความสุขมากเช่นกัน เพราะพวกเขาดู enjoy กับเพลงของสครับสุดๆเลยล่ะค่ะ คือเพลงของสครับมันก็เหมือนเป็นเพลงของพวกเขาเองเช่นกันค่ะทุกคน เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ได้ยินเพลงของสครับหน้าของพวกเขาสองคนก็จะต้องลอยมาเลยล่ะค่ะว่าไหมคะ ค่ะตอนที่พี่ๆสครับเล่นเพลงอยู่บนเวที พวกเขาสองคนก็คุยกันมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอยู่ด้านล่าง คือดูจากท่าทางแล้วพี่ชมคิดว่าคนพี่น่าจะต้องเล่าให้คนน้องฟังถึงตอนที่ตัวเองพยายามยื่นมือจะจับมือน้องบนเวทีแล้วน้องไม่เห็นแน่ๆค่ะทุกคนค่ะ แล้ววันนี้น้องทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ช่วง after party นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องๆมีงานเลยต้องรีบกลับก่อนค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้มันเป็นอะไรที่อิ่มเอมสุดๆ ไม่รู้ว่างานนี้คืองานซุปตากับสัตว์เลี้ยงหรืองานคืนสู่เหย้าของวัดไทยกันแน่นะคะ เพราะมันฟินมากจริงๆ ต้องขอบคุณทางเนโกะที่จัดทีมงานนี้ขึ้นมาเหมือนสานฝันให้กับคนที่รักขั้นกูและรักวัดไทยอย่างแท้จริงเลยนะคะทุกคน โอ้ยทุกคนคงจะมีความสุขกับภาพบรรยากาศในวันนี้กันไปอีกหลายวันเลยนะคะพี่ชมเชื่อว่างานวันนี้ก็คงจะทำให้น้องทั้งคู่มีความสุขไม่ต่างไปจากพวกเราด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ชมมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะสำหรับใครที่ติดตาม ไอ จี ของพี่ชมอยู่ แล้วเห็นว่าช่วงนี้ ไอ จี ของพี่ชมเงียบๆไปไม่ได้อัปเดตอะไรเลย เป็นเพราะว่าเมื่อวานจู่ๆ ไอ จี ของพี่ชมก็เด้งออกแล้วเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ พี่ชมได้ยื่นเรื่องไปทาง ไอ จี แล้วล่ะค่ะ แต่ทาง ไอ จี เขาส่งเมลมาบอกว่าต้องรอตรวจสอบอีกสัก สองสาม วัน พี่ชมอดใจรอไม่ไหวเพราะคิดถึงหน้าของลูกๆใน ไอ จี พี่ชมก็เลยเปิด ไอ จี สำรองชื่อ แอทชม บี บี ดับเบิลยู ขึ้นมาค่ะทุกคน คือช่วงที่ ไอ จี เดิมยังเข้าไม่ได้พี่ชมจะใช้ ไอ จี ใหม่นี้อัปเดตงานต่างๆของน้องทั้งคู่นะคะ ทุกคนที่ต้องการจะติดตามข่าวสารจากพี่ชมก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ ถ้า ไอ จี เดิมกลับมาใช้ได้ปกติพี่ชมจะกลับมาอัปเดตผ่าน ไอ จี เดิมนะคะทุกคน แต่ถ้ามันสุดวิสัยเข้าไม่ได้จริงๆ พี่ชมก็จะใช้ ไอ จี ใหม่นี้แทนไปเลยค่ะ เข้าไปกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ support ล่วงหน้าเลยนะคะทุกคนค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตและมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้พวกเขามีงานหรือมีโมเมนต์อะไรเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ